สวัสดีสวีดัตนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ กระทงนะครับ นี่ครับบ่มีกระทงนะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าทองนะครับ ลุยเลยนะลุยน้ำนะครับ นะครับนี่ครับ น้ำเต้าทองนะครับบ่มีนะครับบ่มีคูลอยนะครับลอยในสาป่าของเองนะครับ นี่นะครับ สาผายางนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เพื่อนเป็นกระทงนะครับ ผมคือน้ำเต้าทองนะครับ อร่อยเลยนะครับ นะครับ เป็นสาพลาสติกนะครับ สาของผมเองนะครับ นี่นะครับ นะครับ ผู้ใดนะครับเป็นร้อยมองไหนครับ นะครับอย่าลืมลองเบิ้งนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ผู้บ่าวไทยบ้านของเรานะครับ นี่ครับไปแล้วครับ พี่น้องครับบ่มีครูร้อยนะครับร้อยผู้เดียวนะครับ มือนี่นะครับ